ยากเลย
เว้าได้เว้านี่ได้แต่ว่าสีหน้าบ่ได้ก็
โอ้สี่ใช่ปะ
ชี้หน้าบ่ได้
ต้องใช้ไม่แม่น
ตาลงไปลงอะไรเขาก็บ่เอาได้
แม่น
ไทยได้ปะเนี่ย
ภาพยนตร์นี่
เอาน้ำใส่บ่นี่
แต่ได้เป็นอหย่างมันบ่ติดด้วยล่ะ
ถ้ายัง
เข้มข้น
มึงเตือนมึง
เพิ่นย่านคลิปมันติดเหลียง
มันหลายมันหลาย
บาทบ่
ท้ายผมยังติด
บาท
บ่อันบ่อันเนื้อแดงมี
เหลียงอยู่เนี่ย ได้ได้
ถ่ายถ่ายคลิปไว้บอกว่ามี
มีดมีหยังเนี่ย
ได้
หยังเป็นหยังดอก
ถ่าย ถ่ายคลิปวิวพี่
ปาดบ่
มา
มักแต่นี่ล่ะ
เอาตอนใดบอกเด้อพ่ออีกกับไปไทยให้
นี่เราทาตอนนี้เด้อ
มันสิระเบิดบ่เนี่ย
เพราะ เพราะคนเล่นขี่กันเศร้า
แต่ว่าคือบ่จิ้มบ่
มันสิระเบิดบ่
บอสิจิ้มอยู่
อืมให้มันตึงก่อนนั่นบ่
ปัญหาปัญหา
เดี๋ยวพี่จิจ๋าเรานั่งรออยู่ดอก
โอ้ยสวัสดีเลยเนาะ
ปาร์ตี้มัน
ก็โรเลี้ยงงัวนี่บ่ บ่จิ้มแต่เล็บ อัน จิ้มแต่เล็บกับเขามากินได้ว่าทุกหม่องอีนี่กินว่าขี้ไหม
เออ
ว่าไงวะ
แม่น กินว่าได้ทุกส่วนของร่างกายได้จิ้มแต่ขนกับเล็บ
เจ้าคิดเบิ่งภาพคนเล่นขี่จะเศร้า แล้วก็ขี่เดียวได้ปะเนี่ย
ลิงมาลิงมาถ่ายไก่ตลาดเนาะเดี๋ยวเนาะ
เนียน
สนุก
ครบทุกอย่าง
สะดวกสบายเลย สาดนี่ก็ไปซื้อมาใหม่ๆเด้อเนี่ย
แน่ว่า
เอาบีเนี่ยไปคนไปซื้อมาเนี่ยมาปูให้แม่หน่อยอุ๋งอิงกินข้าวหั่นไหม
ตาดีดิ
คือบ่เศร้าเอา
เซาจังได๋เซาเพิ่นก็ให้สองร้อยแหมซื้อก็ให้สองร้อยแหม
ซื้อ ซื้อสองร้อยเท่ากับสองร้อย
เอาจังได๋
พี่เท่เต่า
บอบอนินยาก
อืม
บ่เล่นอย่างป้าเต่าบักใหญ่เลย
แม่แม่แม่
เสียงยางงามเลยนะนี่มือแรกเลยนี่
เนาะเขียงคืองามแท้
เสียงยางงามเลย
เกียร์กับไม้
สุดยอดเลย
มีคอมเมนต์อยู่เด้จ้ะพ่อเอกว่าอยากชมบรรยากาศตลาดตอนเช้า
เสียงยางงามเลย
เมียน เดินตลาดมันต้องไป
บ่ได้เดินรถแล้ว
เออ
มันตอนนี้มันบ่ทันได้ แบบ
หากินอาหารตามจังหวัดต่างๆนะ
ไปเที่ยวตลาดจังหวัดนั่นจังหวัดนี้เนาะ
โอ้ยอันนี้เนื้ออันนี้เสือเลยตัวนี้ ของแท้เลยตัวนี้
ถึงรู้สิยกดู
เสือแท้
หลายเสือไหมแคบบ่เนี่ยใกล้
ค่อยเสียขวดเนาะ
อืม
ๆเฮ้ย ให้แคบจักบาทเนี่ย
โอ้
เสือแท้เลย
ซื้อไปฝากพ่อเฒ่าเรียนกลับบ้านเขาบ่
เอ
เจ้าเจ้าครับ
อสดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
โอ้เพิ่นไฮไลท์เนาะเพิ่นไฮไลท์เนาะ
ครับ
ปกติเพิ่นบ่ไฮไลท์ปานนี้เด้
คอยปากแปรเนาะย่องแม่ค้าเนาะ
บ่
โอ้ย
เออ ได้กินย้อน
งัวตามสเปคเลยเนาะ
เอา หัวตามสปิกเอียงเนี่ยก็
งัวแดง
หัวแดงตัวยัง
ฮะ
แต่ว่าอายุว่าอะไรเนี่ยสองปีนี่ปีสองเดือน
อีกสองเดือน
เราบอกว่าบ่ให้เกินสองปี
แม่นบ่
แม่น
ปีสองเดือน
อันอ่อนหลายก็ยังมันเหลวติ
ตัวนี้หนาดีแน่เลยเนาะ
อืมย่างบ่
กินสดๆก็ได้ย่างก็ได้ สุดยอดเลย
ว่า
เพิ่นบอกว่าเขาฟังผิดลูกมันน่ะได้ปีสองเดือนแล้ว
เออ
บ่แม่น
บ่ถ้าเบิ่งเบิ่งเสือกับฮู้ว่างัวเฒ่าบ่เฒ่า
เออเท่าว่าบ่เนี่ย
บ่
แม่นบ่
คันเฒ่าคันเฒ่านี่เหลืองไอ้หุ่ยนี่แหละ
บ่
เย่
บ่เฒ่าเท่าพี่นนท์ดอก
มี
กันกันนุ่มมันสีขาว
คันเฒ่าเท่าไอ้อันนี้คืออันยังเปี้ยแล้วบ่เนี่ยอันนี้เปี้ยแล้วบ่เนี่ยคันเฒ่า ก็ได้เท่าไหม
นิสัย
บ่บ่กล้าเว้าเลยว่าพี่นนท์เฒ่า
พระเอกมากหลายนี่
แย่ไปยังหนา
ทำไมเป็นพระเอก
ไม่หน่อยแล้ว
เอาเอาปลาอยู่ซั่น
ๆนี่คุ้มบ่ล่ะ
มันบ่ได้องศาวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีตัวนี้มีบ่
นี่เมื่อคืนอยู่ในรถคุณบ่
มีไม่หลายดวงอยู่ครับ
โอ้บ่ต่างกัน
เอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตั้งกันอยู่หม่องไม้เก่านี่แหล้ว
เออกินเนี่ยโอ้ยเบิ่งเข้ากับหน้าตาเค้กเลย
เออ
โอ้
นี่ญี่ปุ่นน่ะ
เออพวก
คุ้มบ่
จังก็เก่าอีก
คุ้มอยู่เลยล่ะ
ดี
คุ้มอยู่
โอ
อืม
้
ตัวนี้บ่ทันได้ลองบ่ทันมันคุ้ม
ปากนี้เขาเขาอยู่นี่ โอ้ยเขาเขาอยู่
กินเบิดมื้อมื้อเนี่ย
เอาแกดับบ่เนี่ย
ซื้อไปหลายๆโลด
โอ้
อ่า มือกล้อง ดาราแล้วดาราท่านหนึงเนี่ย เอากล้องมาเห็นเพื่อนแม่
โอ้เดี๋ยว
บอสเดี๋ยวไปไทยของข่อยก็ได้เดี๋ยวค่อยส่งแกดับเนาะ
เรื่องของก่อน
ย่างไปชมทั้งพุ่นกัน
เออดาราท่านหนึง
ตังผู้ใดเฮียน่ะ ห้าร้อยล้าน อุ๊ย จุ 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 มาแล้ว กำลังซอยจ้ะ ยี่สิบเจ็ดมีตอนเช้า ยี่สิบเจ็ดมีตอนเช้าใช่ไหมคะ เนาะยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดจีได้พักแม่นบ่
พรุ่งนี้จบกี่โมงครับ
แม่นบ่จ้ะ แม่นบ่
ไม่กินข้าวเลยใช่ไหม
ไม่แม่เพิ่นกำลังซอย ซอยเนื้อ พรุ่งนี้มีแต่ตอนกลางวันค่ะ กลางคืนบ่มี อ๋อ มื้ออื่นเสร็จน่าจะไม่เกินห้าโมงว่าซั่น
ห้าโมงแลง
จ้ะ
ได้จะมีวะ
ห้าโมงแลง
พรุ่งนี้มีแต่ฉากกลางวันกลางคืนไม่มี
สี่หก
นี่อะไรวะ
เดี๋ยวไปต่อยามกินครับเอาไปครับเอาเลยคนจับนะผมเขียน
อันตรายเลย
ฮะ
อีแตก
ผมว่าหน่อย
ไปส่งข้าวอุ๋งอิ๋งแล้ว
พาเครื่องก่อนเราจะสามก้อนผมว่าพ่อนี้แบบถุงแง่มีอยู่เบียร์ถุงแง่ไม่ใช่ขยะดีวะ
ถุงมี
เออเดี๋ยวไปถุง
อยู่ท้ายรถ
กุญแจล่ะน้องเจ
หัวมาขึ้นผมไปย้อนลงน้ำ
ใจเบิ้ง
โอเค
ถือไว้เทียบไปทั่วหมด
เฮ้ยกุญแจ
นี่
โอ้
ถ้าเจ้าเห็นก็จะบ่ตกใจว่ะ
ปลาดุกกินดี
มันบ่
กินเพื่อสุปลาเพื่อเป็นไข่
งั้นบ่อย่างจะส่วนงานไปเห็นอยู่แล้ว
แต่อยู่ชัยภูมิบ่มีเด้จ้ะอันสดๆขาใหม่ๆจังซี้
เออก็แปลกเลย
เนาะมันเป็นหยังฮือพี่จิตะ
เป็นน้ำแห้ง
มันขายบอดี้
เนาะมันอยู่เพิ่นบ่ค่อยกินติเนาะตัวนึงนี่สองสามมื้อจังค่อยสิได้ขาแหม
มันขายบอดี้มันขายมือละสองสามโต้เลยเขาขายแล้ว
มันบ่คืออัน
มือตัวเดียวขา
มันบ่คืออยู่ทางนี้ที่แบบว่า มีแบบสดๆดิ้นๆเลยน่ะน้อยมากที่จะเจอ อยู่ทางนี้ว่าซั่นเขียงว่าซั่นเต็มข้างทางเนาะ
ไอ้ตัวคนจูงเลี้ยงตัวรอ
สดใหม่ทุกวัน
จากรถสดจากทะเล
เน็ตขึ้นไป
ไปอยู่เด้แต่ว่ามัน
ทราบว่าดี
บ่ซาเท่าใดพอได้อยู่
ผมคือโดนๆเหรออาจจะโดนหรอก
โอ้ก็โดนเถอะ
นั่นแล้ว
ไอ้ยา
บัตรมันก็บ่แล้ว
<laughs>
โอ้ช่วงอาบน้ำเนี่ย
เออ
ตื่นไปตื่นไปยี่สิบสามเลย
ถ่ายรูปไปให้เราเบิ่งนะ
ตื่นแล้ว
อยู่นี่แล้วชั่วโมงนึง
โอ้ไปโดนเตือนดิ
น่าจะใกล้เสร็จแล้วล่ะ เพราะว่าเราต้องย้ายไปวัดเดะ
อืม
เนี่ย ได้ได้ได้
ได้ยา
เพราะว่าเพิ่นมาเก็บฉากนี้ถ่ายแต่เมื่อวานนี้แล้วเด้อจ้ะ
กูเรียนสุดอีกเนี่ยสุดนักเรียนเนี่ย
แม่นบ่อ๋อ ตอนนี้อุ๋งอิ๋งกำลัง
จ้าพี่
ร้องเพลง
ถ่ายหนังอยู่โกสุมครับ
ขายด่วน
มันต้องกินเอายามกินน้ำต่อแสงไว้
ขอบคุณครับพ่อท็อป
เอา
เอาฝากพี่น้องครับกลุ่มปิดนะครับวันที่หนึ่งถึงวันที่หกนะครับลำเพลินออนไลน์นะครับเหมาเหมาหกวันห้าร้อยห้าสิบห้าบาทนะครับมือไทยรับชมสาวน้อยลำเพลินโชว์ นะครับหรือรายวันวันละหนึ่งร้อยบาทนะครับหรือรายสามวันก็สองร้อยเจ็ดสิบแปดบาทนะครับคุ้มสุดคุ้ม นะครับ ที่ได้บ่เหงาพี่น้องครับ แล้วก็ฝาก บัตรแข่งพ่อเอกแล้วเนี่ยใกล้ยี่ห้อมือแล้วหนังนั้นตะวันเอ้ยหนังเอียงกว่าปีชายเอียงกว่า
โอ้
จำปาทอง
เออจำปาทองนะครับปะทะสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับ บัตรแข็งหนึ่งร้อยยี่สิบบาททักไปที่พ่อแม่ของหญิงแฟนเพจนะครับ
ใส่บัญชีเก่ากับงานของงานกฐินครับ
โอ้บัญชีที่ที่งานที่ผ่านมา
แม่น
ครับ
ทำบุญกะ ใส่บัญชีเก่าซื้อบัตรก็ใส่บัญชีเก่า
ครับ
ทำบุญสร้างพระใหญ่
ครับ
สร้างไปเรื่อยๆครับได้ตามกำลังศรัทธา ปีนี้เป็นปีแรกเริ่ม
ลุ้นรางวัลได้พร้อมชมงานได้พร้อมได้เฮ็ดบุญพร้อม
ลุ้นรางวัล หนึ่ง หนึ่งหมื่นบาท
ครับ
ซื้อหางบัตร
ครับ
บ่มากก็สามารถลุ้นรางวัลได้ครับ
ครับ
คุ้มค่าหนังนำหมอลำนำ
ได้เฮ็ดบุญน้ำ
เฮ็ดบุญนำ
ได้ลุ้นรางวัลน้ำโอ้สุดคุ้มหลายต่อ
แม่น
เกินคุ้มครับ
เอาโอเคครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องสำนี้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ